ท่านนายอำเภอ
ครับ มะม่วงชื่อมะม่วงอะไรนะ
เจ้าคุณทิพย์
เจ้าคุณทิพย์ นะ
หวานกรอบมัน
หวานกรอบ
มันมันมันรสกลมกล่อมเปรี้ยวเปรี้ยว
กำลังดีกำลังเปรี้ยวเปรี้ยวนิด
เปรี้ยวมันมัน เปรี้ยวเออ
ออกเปรี้ยวนิด
เอ่อ
ก็กินกำลังดี
เปรี้ยวหวานอมมัน
อ่าครับ
เอ๊ะ
เพราะเจ้าคุณทิพย์เนี่ยมันมันมันจะมีมันจะมี
มัน
มันเปรี้ยวหวานมันจะกลมกล่อมในนั้นเลย รสชาติของเขา กลมกล่อมมากเลย
ครับ
เนื้อเนื้อเนื้อเขาจะหนาหนาแน่น เนื้อได้หนา
อันนี้ที่จะเอามาแจกประชาชนนี่คือหมายความว่ามันเหลือหรือว่ามันเยอะผลิตเยอะ
ไม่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 
เราอยากจะประชาสัมพันธ์ว่าบางคล้านี้นะครับเป็นเมืองมะม่วง
นะ อ๋อ
มะม่วงมะม่วงพันธุ์ดีตอนนี้หน้านี้ก็มะม่วงกำลังออก
อ๋ออย่าง
เพิ่งได้จัดงานมะม่วงไปเมื่อ
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ครับ
ผมว่าครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้ว
ฮะคุณทิพย์น้ำมันนี่เก้า
ใช่
อันนี้มีมะม่วงปอกแล้วด้วย
บอกแล้ว
หั่นแล้ว
หั่นแล้ว
แล้วมีพริกเกลือไหม
พร้อมกินมีน้ำมีพริกเกลือเรียบร้อย
อ๋อมีพริกเกลือด้วยนะครับ
ครับอ่า ออกอาม
อันนี้ทำอะไรแก้ง่วง
แก้ง่วงครับแก้ง่วงครับ อ่าเราบริการประชาชนให้ หายง่วง อ่า หายเมื่อย รอไว้ก่อน
อันนี้คือแช่เย็นไปด้วยนะ
แช่เย็นไว้เรียบร้อย
แช่เพื่ออะไรให้มันกรอบอ่ะเนี่ย
ใช่เพื่อมันกรอบครับมันไม่เหี่ยว อ่าให้มันกรอบอยู่ตลอดเวลาพอไปถึงกินปั๊บชื่นใจ ตาสว่าง
ครับ
ยังยังดีเลยเนี่ย
อันนี้มะม่วงอะไรครับท่านครับเนี่ย
มันเดือนเก้าครับ มะม่วงมันเดือนเก้าครับ
มะม่วงมัน
อ่ามันมันอมเปรี้ยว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 มันมันอ่ะ
แกง่วงแกง่วง
แกง่วง
อ๋ออันนี้
ครับเดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็เขาได้แวะ ที่สำคัญคือเราได้ประชาสัมพันธ์มะม่วง มะม่วงของอำเภอเราด้วยเนื่องจากบางคล้าเนี่ยเป็นแหล่งผลิตมะม่วงคุณภาพที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับอยากให้ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้ชิมมะม่วงของเราว่าบางคล้าไม่ไปรองใครในเรื่องของรสชาติครับ
เราผลิตมะม่วงกันเยอะไหมที่บางคล้าเนี่ยฮะ
โอ้มากเยอะมากปีหนึ่งเราขายได้เป็นร้อยล้านนะ
ที่เราจะมาแจกมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับท่านครับ
มันมีมะม่วงกินมันก็จะมีเนี่ย
เนี่ยวันนี้เรามีมันเดือนเก้ามาแจก
เขียวเสวยมันเดือนเดือนเก้าครับ ทางรถเนี่ยนะครับหรือทางเจ้าหน้าที่เอ่อเรียกตรวจใบขับขี่อะไรต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกเขาเนี่ยเราก็จะ แจกให้เขานะครับเพื่อที่จะให้เขาได้ขบเคี้ยวในระหว่างขับ เป็นการคลายง่วงอีกเรื่องหนึ่งเป็นการคลายง่วงอีกวิธีหนึ่งบางแห่งก็จากแจกมายงมายมอะไรกันของเรามีมะม่วงดีเราก็เลยแจกมะม่วง <laughs> อันนี้ก็ได้รับบริจาคจากพี่น้องชาวสวนมะม่วงนะฮะเราไม่ได้ไปซื้อหาอะไรนะครับได้รับความร่วมมือจากคนในพื้นที่ที่เขาเป็นเจ้าของสวนมะม่วงบริจาคกันมาก็ให้น้องๆช่วยกันปลอกแล้วก็จะได้เอามาให้ นักเดินทางได้ชิมรสชาติมะม่วงเราด้วยนะครับ ไอ้แล้วพวกเรากิน เรามีมะม่วงแจกแก้ง่วง อ้าว มะม่วงแจกแก้ง่วงนะครับขับรถดีๆนะครับขับรถด้วยความปลอดภัย มาจากไหนเนี่ย โอเคขับรถด้วยความปลอดภัยเชิญครับ ได้เหรออ้าว
สองคน
ขับรถด้วยความปลอดภัยลูกเดียวแบ่งกันกินพี่น้อย
อ๋อ
โอเค เดินทางปลอดภัย